Hands up like we're free to be anything that we wanna be at all. I wanna hop trains, wanna win the lotto, and buy my mama a sick condo. In my Chuck Taylors and my Tom Ford, I want it all. I wanna work less, but I wanna make more. We could be kings in a cherry Lambo. If you wanna hang tight or you wanna let go, we'll have it all. Got debt that we owe, fuck what we know. American dreams aren't cheap. If you got high hope but still feel low, baby, you're just like me. So pick up your drink, let's be anything that we wanna be. Oh, hands up like we're free to be anything that we wanna be. Oh.
ก็ตอนนี้เรากำลังจะไปกินซูชิกันนะครับผม
City has begun clearing out an enormous encampment that stretches
โอเคครับเพื่อนๆก็อันนี้เราออกไปกินซูชินะครับเป็น all you can eat นะครับผมก็คือทานเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นนะครับผมก็คล้ายๆแบบบุฟเฟ่ต์นะครับผมแต่ว่าอันนี้เราก็แบบไม่ได้ไปตักเองนะครับเขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้นะครับเราก็เลือกว่าเราจะทานอะไรบ้างนะครับแล้วเขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้นะครับ ตัวนี้เป็น cheat day นะผมก็จะกินให้เต็มคราบเลยนะครับอยากทานอะไรก็ทานนะครับโอเคก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่ากินอะไรนะฮะ ก็หลายๆคนนะครับก็อยากเห็นเหมือนกันว่าแบบแต่งตัวยังไงนะครับตอนออกมานะครับวันนี้ก็ใส่หมวกนะครับแล้วก็เป็นเสื้อจาก H&M นะครับผมตัวนี้ก็เป็น Scoop Neck นะครับ Scoop Neck ก็คือ มันจะเป็นคอกลมนะครับแต่ว่าจะ กว้างกว่า คอกลมนิดนึงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมกางเกงนะครับก็จากร้าน Chaps นะครับ CPS Chaps นะครับ แล้วก็เป็นรองเท้า Converse นะครับ ก็ตอนนี้ก็พา หมามาเดินเล่นนะครับผม ก็ตอนเย็นก็สงบนะครับ รัฐนี้นะครับก็เป็นรัฐ วอชิงตันนะครับผมก็จะ อยู่ มุมเลยนะครับ มุมซ้ายสุดนะครับของอเมริกานะครับผม ก็ ข้างล่างนะครับก็เป็นรัฐโอเรกอน แล้วก็ลงมาอีกก็เป็นแคลิฟอร์เนียนะฮะ อันนี้เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแบบในการ์ตูนนะครับอันนี้สีเหลือง มันก็จะมีสีแดงด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็จะได้เห็นหมาเห่าใส่กันนะครับ ตอนเย็นคนก็ชอบมา เดินพาหมามาเดินเล่นนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ที่นี่ต้อง เติมน้ำมันเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างรถ ครับก็นี่จะเป็นแบบ เป็นซองๆให้เข้าไปล้างรถนะครับเราก็ต้องแบบมาล้างเองอย่างนี้นะฮะ ก็สนุกดีครับ ก็มาจะ5 ทุ่มแล้วนะครับก็ ล้างรถเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวว่าจะขับรถเล่นนะครับแล้วก็ เดี๋ยวหาอะไรกิน นิดนึงนะครับวันนี้ cheat day นะครับผม อันนี้เราก็ใช้ freeway นะครับเดินทาง ส่วนมากไปไหนมาไหนก็จะใช้ freeway นะครับเป็นเหมือนแบบทางหลักนะครับแล้วก็ออกไปตามทางออกออกไปตาม exit นะครับผม นี่ก็แบบเป็น ในตัวเมืองตอนกลางคืนนะครับ พวกร้านบางร้านก็เปิดบางร้านก็ปิดนะครับ ตรงนี้ก็แบบเป็นที่ข้ามเรือนะครับมันก็จะข้ามไปอีกเกาะหนึ่งได้เนี่ยคนเขาก็มาเข้าแถวกันนะครับขับรถมาเข้าแถวข้ามเรือ อันนี้ก็เป็นเรือนะครับที่จะใช้ข้าม โอเคครับแล้วเราก็มาถึงมาเป็นร้านเบอร์เกอร์นะครับไม่มีที่นั่งนะก็คือเหมือนแบบคนเขาจะแบบ จอดรถกันนะครับแล้วก็กินในรถนะครับ เดี๋ยวผมซื้อก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาอธิบายต่อแล้วกันว่าเป็นยังไงนะตรงนี้ อยากกินเป็นไฟรายว่ะผมไม่เอาดีกว่า
เอาเลย cheat day ไม่ใช่เหรอ
โอ้ อยากกิน ไม่รู้กินซูชิไป ก็หลายแคลอรี่แล้วแหละ อันนั้นก็เป็นเมนูนะครับ มี อะไร
How's it going?
Hi, how are you?
Not bad.
Can I get it? How
Can I get a deluxe without cheese?
One deluxe without.
Make
Wait, can you do no mayonnaise either?
So for that stuff, we cannot take that stuff off, but we can do the deluxe without the cheese.
Okay, that's cool.
And I'm just gonna get one deluxe. อันนี้นะครับผมก็กิน เบอร์เกอร์อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันแต่ก็อธิบายก่อนนะครับว่า ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านเบอร์เกอร์นะครับก็ ไม่มีที่นั่งนะครับก็จะเป็น แต่ว่าที่จอดเยอะมากถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับเพราะว่า ตรงนี้จะเป็นแบบศูนย์รวมแบบ car meeting นะครับก็คือแบบรวมรถอะไรอย่างนี้นะครับคือแบบบางที ถ้าแบบบ้านเราก็เหมือนแบบที่จอดรถหน้าห้างอะไรเงี้ยนะฮะ ก็แบบรวมตัวกันรวมกลุ่มกันอย่างนั้นก็แบบก็กลุ่มหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆดูนะฮะ ก็ ประมาณนี้ครับบางทีก็มีมอไซค์มีบิ๊กไบค์อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับก็เป็นเบอร์เกอร์ปกตินะครับ เป็นเนื้อนะครับ แล้วก็มีชีส แล้วก็มีผักนะครับ แล้วก็มีมายองเนสนิดนึงนะครับ
I wanna hop trains, wanna win the lotto, and buy my mama a sick condo.